สวัสดีค่ะ พลังมหัศจรรย์ของการกอด National Hug Day เป็นวันกอดสากลนะคะ ได้จัดทำขึ้นทุกปี คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ คือเควิน ซาบอเนียนะคะ อยู่ที่รัฐเมชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ได้จัดตั้งขึ้นด้วยวัตถุประสงค์ เชิญชวนให้ทุกคนได้แสดงความรักต่อครอบครัว หรือญาติสนิทมิตรสหายนะคะ ด้วยการกอด ซึ่งจะทำให้สุขภาพกายสุขภาพจิตดีค่ะ มาดูกันนะคะว่าการกอดมีประโยชน์อะไรบ้าง ข้อหนึ่ง ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะป้องกันการเกิดโรค ระบบทางเดินหายใจ โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูงนะคะ แม้กระทั่งระบบภูมิคุ้มกันของเรานะคะ ยังได้รับผลเสียจากความเครียดนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะดีขึ้นเมื่อได้รับการกอดนั่นเองค่ะ ข้อสอง จากการวิจัยนะคะพบว่า การสัมผัสทางกายเป็นยาวิเศษช่วยลดอาการปวดต่างๆนะคะ อย่างเช่น การปวดร่างกาย การปวดกล้ามเนื้อ แม้กระทั่งช่วยคลายความเครียดได้นะคะ ข้อสาม การสัมผัสรักใคร่นะคะ จะช่วยลดอาการป่วยเรื้อรังได้นะคะ อย่างเช่นโรค โบรไมอัลเจีย ซึ่งมีอาการปวดกล้ามเนื้อนะคะ ผสมกับความอ่อนเพลีย ทั้งยังมีปัญหาด้านความจำแล้วก็สมาธินะคะ จนกระทั่งถึงทำให้นอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิทด้วยนะคะ ดังนั้นการกอดใครสักคนนะคะ ในช่วงระยะเวลา ยี่สิบ วินาที จะทำให้ร่างกายของเรานะคะ หลั่งสารซิโตซินออกมานะคะ แล้วก็จะทำให้สุขภาพกายสุขภาพจิตดีด้วยค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นการนำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ